เพราะว่าขณะที่จิตหลุดไปตอนนั้นถ้าเราตายในขณะนั้นนะนั่นคืออัตภาพใหม่ของเรา
อ๋อ
เหมือนภิกษุเนี่ยเป็นห่วงจีวรพอตายปุ๊บเนี่ยเกิดเป็นตัวเลนตัวอะไรในจีวร
อ๋อ
ทันทีเลย
ขอรับ
นะจิตเกาะอารมณ์ใดสุดท้ายขณะตายเนี่ยจิตจะได้อัตภาพตามอารมณ์นั้น
ขอรับ
ซึ่งพระตถาคตบอกว่าเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งบุญหาไม่ได้ก็ดี
ขอรับ
นั้น เอ่อเราจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์สุดท้ายของจิต เราจึงต้องรักษาจิตให้ดี
เข้าใจพระคุณเจ้าแต่พระคุณเจ้าพูดอย่างนี้ขึ้นมามันทำให้เห็นเนี่ยสมมติที่ต่างว่าผมแก้วแตกเปรี้ยงแล้วผมว่าเฮ้ยทำไมทำแก้วแตกผมตายตอนนี้พอดี
อ่า ใช่
ผมตายตรงนี้พอดีจิตผมก็มีตัวโมโหอยู่ตัวอารมณ์ร้ายตัวอารมณ์โกรธอยู่
ใช่ ใช่
ผมก็จะไปเส้นทางสายโกรธ
ใช่
เหมือนมีรถโดยสารมารออยู่
อ่าฮะ
ว่าถ้าผมเป็นอย่างนี้ขึ้นสายอื่นไม่ได้เลย
ใช่
ต้องไปสายนี้สายเดียว
ใช่
อาจจะมีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดสายแต่สายที่ไปได้สายเดียวคือขึ้นรถโกรธไปเลย แล้วจะไปลงนรกอเวจีหรือไปรับโทษอะไรหรือยังไงก็แล้วแต่
ใช่ อือฮึ
ตามนั้น